ผมในช่องสัมพันธ์ Channel นะครับ มาดูครับอีกครั้งนะครับสำหรับ Swift SSF 412 นะครับ การรื้อตู้แอร์นะครับ มาอีกครับในรอบเดือนคันนี้จะเป็นคันที่ 5 แล้วนะครับสำหรับผมที่จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เรามาดูครับตัวนี้ นะครับได้ถอดด้านหน้าหมดแล้วครับ สำหรับท่านไหนนะครับเนี่ยครับ สงสัยว่ารื้อตู้แอร์หรือยังไงนะครับ มาดูครับ นะครับตู้แอร์จะอยู่ตรงนี้ครับ คอนโซลนะครับ ผมได้ทำการ ถอดให้หมดแล้วนะครับถอดไปรื้อดูตัว ไม่ได้ถอดคอนโซลจนหมดนะครับ เนี่ยครับไม่ได้ถอดคอนโซลนะครับคือยกคอนโซลหน้าออกมาครับ ในการถอดแบบนี้นี่มันจะทำให้ พวกคอนโซลหน้าอย่างเงี้ยครับ คอนโซลกิ๊บพวกนี้ครับ จะยังสมบูรณ์นะครับยังไม่แตกหักง่ายนะครับเนี่ยครับ เนี่ยน็อตยังอยู่ครบครับ ถ้าถอดแบบนี้นะครับสำหรับผมใช้เวลาเพียงแค่1 ชั่วโมงครับสำหรับท่านไหนที่อยาก เข้ามาให้ผมจัดการเปลี่ยนหรือตู้แอร์ให้นะครับก็นำเข้ามาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้แอร์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับจะเป็นคอยแอร์ คอยเย็น ใหม่ตัวใหม่นะครับแล้วก็จะมี O-ring 2ตัวตัวใหม่นะครับนี่ครับเบิกศูนย์ครับของแท้นะครับ O-ring 2ตัวนี่เป็น O-ring ติดรถเลยนะครับสังเกตง่ายๆครับนี่ครับ O-ring ติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ เขียวน้ำเงิน แต่ถ้าเราสั่งมาใหม่เปลี่ยนใหม่เบิกใหม่จากศูนย์นะครับสีดำเนี่ยครับ part อะไร ใช้อยู่2ตัว นี่ก็จะเป็นคอยเย็นใหม่นะครับ แท้เบิกศูนย์ครับตัวนี้ นี่ของเก่า เดี๋ยวผมจะทำการประกอบ ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันความเรียบร้อยภายในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ประกอบตู้แอร์เสร็จแล้วครับเหลือแว็กน้ำยาแอร์แล้วก็เติมน้ำยาแอร์แค่นั้นก็ จบแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ประกอบให้ โอเคนะครับเนียนทุกจุดครับ เหลือแค่ทำความสะอาดภายในคอนโซลนะครับเดี๋ยวเอาไป ล้างรถดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามมาได้นะครับใต้คอมเมนต์หรือว่า ทักหาไลน์ก็ได้นะครับไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาหากันได้นะครับสอบถามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง ด้วยครับฝากด้วยนะครับ มีทริคดีๆมีวิธีการวิเคราะห์ปัญหายังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง และมา ถ่ายทำให้ดูนะครับสำหรับ ผู้ใช้รถ ทุกท่านนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ